ยังมีอีกหนึ่งโครงการที่ถือว่าเป็นโครงการดีๆ เป็นโครงการในพระราชดำริของในหลวงนะคะ เรื่องของ
ค่ะ
การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
โอ้ได้ยินมานาน
ใช่นะคะ พื้นที่ภาคใต้เองก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะ ที่ก็จะมีการขยายลงไปยังพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกล เพื่อส่งเสริมให้กับน้องๆนักเรียนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางคสช.ค่ะเห็นว่ามีประโยชน์อย่างมากสำหรับโรงเรียนที่อยู่ห่างไกล
ค่ะ
แล้วก็มีการทดลองไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีปรากฏว่าณโรงเรียนแห่งนี้ ผลการเรียนการสอบวัดผลต่างๆ ดีขึ้นนะคะจากโครงการที่เรียกว่าโครงการในพระราชดำริของในหลวงนะคะ
อ๋อ
การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ครูตู้นี่ที่เราเป็นชื่อที่
เป็นชื่อที่เรียกโครงการนี้นะคะ
ทราบกันดีใช่ ครูตู้เพราะว่าเป็นการที่ ส่งดาวเทียมมานะคะ การเรียนการสอนจากโรงเรียนวังไกลกังวล แล้วก็ส่งมายังโรงเรียนปลายทาง ซึ่งคุณครูที่อยู่โรงเรียนปลายทาง จะเป็นผู้ที่กำหนดเรื่องของตารางการเรียนการสอน
ค่ะ
ควบคู่กันไปเนี่ยนะคะ ส่วนการเรียนการสอนจริง ๆ แล้วเนี่ยเริ่มจากโรงเรียนวังไกลกังวลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดจากรายงานพิเศษกันค่ะ
ครูตู้เป็นชื่อเรียกสั้นๆ และเข้าใจง่ายของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โครงการในพระราชดำริของในหลวงที่ทรงพระราชทานไว้ให้โรงเรียนที่ห่างไกลและขาดแคลนครูผู้สอน
5 ธันวาคมวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถือเป็นวันแรกในการก่อตั้ง
โดยเปิดการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2538 มีครูต้นทางทำการสอนจากโรงเรียนวังไกลกังวลที่หัวหินแล้วถ่ายทอดมาโดยตรงมายังโรงเรียนปลายทางโดยมีครูปลายทางเป็นผู้ดูแลการเรียนการสอน
จากโรงเรียนต้นทางคือโรงเรียนวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีครูต้นทางเป็นผู้สอนไม่ตรงสาขา เพื่อเสริมให้เด็กไทยทุกคนได้เรียนหนังสือ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้มีการประเมินจากการทดลองจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพื้นที่ต้นแบบเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุพรรณบุรีเขต1ตั้งแต่ปี 2552 และมีผลการวิจัยพบว่านักเรียนมีผลการเรียนดีขึ้น ผลการสอบ NT และ O-NET สูงขึ้นเป็น 2 เท่า จึงได้มีนโยบายในการขยายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โดยเฉพาะในโรงเรียนขนาดเล็กที่มีปัญหาการขาดแคลนครู และปัญหาสอนไม่ตรงวิชา เพื่อให้มีมาตรฐานการศึกษาที่เท่าเทียมกันทั่วประเทศ
และวัตถุประสงค์ของโครงการที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าเนื่องในโอกาสของวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 5 ธันวาคมที่จะถึงนี้ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์ผู้พระราชทาน สัญญาณจากฟากฟ้านะครับเป็นพระองค์ที่ได้พระราชทานพระราชดำริในการที่จะทำให้การศึกษาทางไกลเกิดขึ้นมาตั้งแต่เกือบ 20 ปีที่ผ่านมา วันนี้จะประสบความสำเร็จผลโดยสมบูรณ์นะครับจากกว่าที่ผ่านมานะครับก็ทั่วประเทศพร้อมกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีงามเรื่องหนึ่งผมก็ได้เชิญชวนให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในวงการบุคลากรทางการศึกษานักเรียนประชาชนให้การสนับสนุนเชิญชวนกันร่วมมือทำให้เข้มแข็งในห่วงต่อไปเพราะนั้นก็จะมั่นใจได้ว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาเดิมได้แล้วก็จะสามารถสร้างสรรค์งานคุณภาพการศึกษาให้เกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ
กว่า 30 ปีแล้วที่ครูตู้ได้ให้วิชาความรู้กับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลมาอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงการขยายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในครั้งนี้ ไปยังโรงเรียนขนาดเล็กในสังกัดสพฐ.ทั่วประเทศ อีกกว่า 15,369 โรง เท่ากับเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนอีกกว่า 1 ล้านคน ได้มีการศึกษาที่ดีขึ้น ซึ่งมีผลต่อการพัฒนาประเทศต่อไป
ครูตู้เนี่ยทำให้สุวิมลเนี่ยประสบความสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าเดิมเนี่ยเป็นคนที่แทบจะเรียกได้ว่าขาดโอกาสทางการศึกษา แต่การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสสำหรับทุกคนให้เข้าถึงการศึกษาได้อย่างทั่วถึงและก็เท่าเทียม อย่างที่ท่านขวัญแก้ววัชโรไทยค่ะท่านพูดอยู่เสมอเลยว่า เรียนกับครูคนเดียวกัน วิชาเดียวกัน เวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานเดียวกัน ซึ่งเป็นจริงทุกประการ เพราะว่าการเรียนกับครูตู้เนี่ยทำให้เรา ได้มีโอกาสได้เรียนทัดเทียมกับคนในเมืองอะค่ะ
โครงการขยายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในครั้งนี้ สพฐ.ได้ดำเนินการติดตั้งจานสัญญาณดาวเทียม ตัวรับและโทรทัศน์เพิ่มเติมให้ครบ 5,000 โรงเรียน ด้วยงบประมาณ 1,300 ล้านบาท เพื่อทำการเรียนการสอนได้พร้อมกันทั่วประเทศ ในวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยตั้งเป้าพัฒนาทั้งระบบทั้งการอบรมบุคลากรด้านการศึกษา ตั้งแต่ระดับผู้บริหารและครู เพื่อให้สามารถเชื่อมโยงการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ และติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นิสิราสว่างจิตรายงาน
นี่แหละค่ะเรียกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเล็งเห็นถึงเรื่องของการศึกษาโดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารต้องบอกว่าน้องๆนักเรียนที่อยู่ตามเขตชายแดนก็สามารถที่จะเรียนด้วยมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมแบบนี้ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
ไปวัดผลการเรียนแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าคณิตศาสตร์
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยนะคะมีผลการเรียนที่ดีเพราะว่าอาจารย์แต่ละคนที่มาช่วยสอนในมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียมสอนอยู่ที่โรงเรียนวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ยิงสัญญาณไปทั่วประเทศเนี่ย
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นอาจารย์ที่เก่งๆ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มาช่วยกันทำบุญทำประโยชน์ให้กับน้องๆด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ